เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนบางคนรวยมากๆก็มีจ้างผมไปดูพระให้ก็ยังมีผมก็ไม่เคยเก็บเงินมุมตรงกันข้ามไอ้คนบางคนไม่มีเงินน่ะเนึกออกไหมครับเขาก็อยากจะให้เช่าพระหรือว่าอยากจะรู้ว่าพระของเขามีค่ามากแค่ไหนอันนี้คือเป็น จุดเริ่มต้นของการตรวจเช็คพระฟรี อาคารสยามแอนติกเนี่ยจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยเปิดมาประมาณ10 ปีนะครับคือทำเกี่ยวกับเรื่องของรับเช่าพระนะครับแล้วก็รับซื้อขายวัตถุโบราณเนี่ยมาประมาณ20 ปีนะครับแต่ตั้งตรงปากซอยลาดพร้าว120มาประมาณ10 ปีแล้วเป็นจุดรองรับลูกค้าที่จะมาให้เช่าวันที่ผมอยู่นะครับขั้นต่ำเลยประมาณ150ท่านนะครับถึง250ท่านผมอยู่วันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธนะครับซึ่งทำมาแบบนี้ประมาณ 4-5 ปีแล้ว ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยมีทั้งรู้ ว่าพระองค์นี้ชื่ออะไรพระองค์นี้ราคาเท่าไหร่กลับกันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยเป็นเหมือนกับคนกลางในการรับเช่าสำหรับคนที่ไม่รู้เราก็จะต้องชี้แจง ให้เขาเข้าใจรวมถึงรายละเอียดในการเช่าซื้อให้กับลูกค้าทั้งสองกลุ่ม ที่เห็นลูกค้าเยอะใช่ไหม สมัยก่อนเนี่ยการเอาพระมาให้คนดูหรือว่าเซียนพระผมเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยอยู่กับคุณอาวสันต์เบญทองหล่อ ทำโครงการรถแลกพระก็เลยคุยกันทำโครงการตรวจเช็คพระฟรีคือคนน่ะเขาไม่รู้กันว่าพระมีอะไรบ้าง ผมก็เลยทำเรื่อยๆอ่ะนึกออกไหมครับจากวันนั้นถึงวันนี้ประมาณสักร่วม8 ปีแล้วอ่ะซึ่งผมเนี่ยตรวจเช็คพระให้กับคนฟรี คนที่เขาไม่รู้อ่ะเขาก็มาหาเรา คนที่เขาอยากให้เช่าเขาก็ให้เราเช่า เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า คู่กันตลอดถ้าจริงๆแล้วติดตามในเพจพจน์ ท่าพระจันทร์มาตั้งแต่ต้นนะครับจะเห็นเลยว่าผมเป็นคนแรกๆเลยในประเทศไทยซื้อขายพระ เขาเรียกว่าลูกค้ามาหน้าโต๊ะเราเนี่ยเราซื้อขายให้คนดูจริงๆพระองค์นี้คุณป้าครับ เท่าไหร่ครับคุณป้าอาจจะบอกเรา 5,000 เราซื้อของ 50,000 ก็มีไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้คนเขาทราบอะครับว่าเราทำงานแบบนี้แล้วก็ดำเนินการต่อเนื่องมาแบบนี้ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบวัตถุโบราณมากเป็นคนที่สะสมวัตถุโบราณมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะครับจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังซื้อแล้วเราก็ยังสะสมต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พระบูชา นะครับพระบูชาพระเครื่องนะครับรวมถึงเครื่องรางที่สำคัญเลยถ้าเป็นวัตถุโบราณคืออาจจะเป็นเครื่องกระเบื้องลายครามเครื่องเบญจรงค์เป็นเครื่องไม้เนี่ยเป็นตู้โบราณอย่างเงี้ยนะครับเป็นของสะสมตั้งแต่สมัยโบราณตู้บางใบอย่างเงี้ยตั้งแต่หลักหลายๆร้อยปีก็มีนะครับ200 ปี100 กว่าปีเป็นเครื่องถ้วยของไทยก็มีเป็นเครื่องถ้วยของจีนก็มีผมพูดได้เลยนะครับว่าคนไทยกับคนจีนเนี่ยเป็นสายสัมพันธ์ที่เรียกว่ามันควบคู่กันมาจนแยกไม่ออกตั้งแต่สมัยอยุธยาเนี่ย การสร้างพระเนี่ย คนจีนเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาช่วยคนไทยสร้างนะครับในสมัยอยุธยาซึ่ง มีในจารึกต่างๆหรือว่าในพระต่างๆที่ ในกุวัดราชบูรณะก็มีจารึกลงในพระว่า แซ่นี้ชื่อนี้ได้มีการสร้างพระอันนี้เพื่อสืบทอดศาสนามันก็เกี่ยวเนื่องกันมาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะครับจนถึงปัจจุบันซึ่งผมบอกได้ว่าแยกกันไม่ออกจริงๆรวมถึงเครื่องกระเบื้องรวมถึงเกี่ยวกับวัตถุมงคลวัตถุโบราณต่างๆเรื่องของการปลุกเสกถามว่าเราเองเราจะชี้วัดได้ไหมว่าอันนี้มีปลุกเสกเราแทบจะไม่รู้ แต่สิ่งที่สำคัญที่เราสามารถที่จะสัมผัสและการดูได้ก็คือเราสามารถดูว่าองค์นี้แท้ไหม ถ้าแท้แล้วโอกาสที่จะปลุกเสกแน่นอนมีสูงมากแน่นอนสมัยก่อนเราไม่เคยคาดคิดว่าเราจะมาถึงทุกวันนี้นะครับ ไม่เคยคาดคิดเลยว่าเราจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ถามว่ายากไหม มันยากมาก นะครับมันยากมากมันต้องทุ่มเทมากเพราะฉะนั้น กลับกัน ไม่ได้ยากอย่างเดียวเราจะต้องเพิ่มเติมความรู้ความเข้าใจอย่างต่อเนื่องทุกวันนี้เราก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมตลอดเวลา นะครับไม่ให้ตกยุคลงไปด้วยนะครับพระอะไรที่มาตรฐานแล้วเล่นเราต้องศึกษาเราต้องเข้าใจให้ดีจริงๆ สิ่งเดียวที่จะ ต่อเนื่องได้คือความรู้ความเข้าใจแล้วก็ความตั้งใจนะครับมีครับยังมีเป้าหมายครับก็คาดหวังไว้ในอนาคตว่าเราจะปรับปรุงสิ่งที่เราทำมันเปลี่ยนแปลงมุมมองของการเช่าพระในอดีตเราเปลี่ยนแปลงมาแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือถามว่าจากตัวเราไหมผมมั่นใจว่าจากตัวผมส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลง วิธีการเช่าซื้อแบบใหม่เข้ามาเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่า พลิกวงการเลยนะครับวันนี้เราได้ทำการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้ส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญอนาคตสิ่งที่สำคัญต่อไปซึ่งสามารถจะทำให้วงการดีขึ้นหรือว่าชัดเจนมากขึ้นผมก็พยายามที่จะทำให้ดีมากขึ้นนะครับช่องทางการติดตามของผมโดยตรงเลยก็คือ Facebook นะครับพจน์ ท่าพระจันทร์นะครับรวมถึงใน YouTube นะครับ YouTube ก็ ช่องพจน์ ท่าพระจันทร์ด้วยเหมือนกันนะครับ